สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนค่ะวันนี้เราจะมาพูดถึงดอกไม้สีม่วง5ชนิดที่ปลูกไว้ที่บ้านแล้วก็ออกดอกให้ชมตลอดทั้งปีนะคะวันนี้ชนิดไหนที่ออกดอกไม่เก่งออกดอกไม่ดีดัน,านนานออกดอกทีวันนี้เราจะไม่พูดถึงวันนี้ เราจะมารีวิวต้นไม้ที่ปลูกที่บ้านแล้วก็ประสบความสำเร็จและดอกไม้ทั้งหมดที่เราจะมาพูดในวันนี้จะเป็นดอกไม้สีม่วงทั้งหมดค่ะชนิดแรกที่กำลังได้เห็นอยู่ในขณะดนี้ชื่อว่าม่วงสาหรีค่ะเป็นไม่รู้ว่าจะเรียกว่าไม้ยืนต้นหรือว่าไม้ดอกดีแต่ว่า เขาจะมีต้นที่ค่อนข้างที่จะสูงค่ะสูงได้ประมาณ3เมตรครึ่งถึง4เมตรเลยทีเดียวดูให้ให้เทียบกับหลังคาอันนี้เหมาะสำหรับปลูกไว้เป็นร่มเงานะคะสำหรับการแตกกิ่งก้านของม่วงสาหรีนี่ค่อนข้างที่จะเป็นพุ่มกว้างค่ะทรงกลมลักษณะหน้าตา ของทั้งใบทั้งดอกค่อนข้างที่จะเป็นปิศนามากตั้งแต่ดอกดอกนี่ลักษณะของดอกตั้งแต่ตูมไปไปจนถึงดอกที่บานแล้วก็จะดูเหมือนดอกยี่เข่งผสมกับดอกตะแบกค่ะสีสันก็ค่อนข้างใกล้เคียงกันด้วย แต่กลีบดอกของเขาจะค่อนข้างละเอียดแล้วก็ออกดอกแน่นมากกว่าพวกดอกตะแบกดอกยี่เข่งใบจะคล้ายๆใบของอินทนิลน,น้ำค่ะการขยายพันธุ์ก็จะใช้การตอนกิง่งมาดูที่การดูแลรักษากันค่ะก็เน,นื่องจากเขาเป็นไม้ยืนต้นเนาะเพราะฉะนั้นเขาค่อนข้างที่จะทนแดดได้ดี และค่อนข้างที่จะชอบแดดด้วยซ้ำค่ะสังเกตนะคะว่าไม้ที่ออกดอกตลอดทั้งปีเขาจะชอบน้ำชอบแดดและต้นม่วงสารีก็เช่นเดียวกันค่ะถ้าช่วงไหนที่เขาได้รับน้ำรับแดดที่เพียงพอเขาก็จะออกดอกให้เราได้ชื่นชมอยู่ตลอดเวลาค่ะทุกคน และส่วนมากช่วงที่เขาจะออกดอกเยอะๆก็มักจะเป็นหน้าฝนค่ะเพราะว่าเป็นหน้าที่เขาได้รับน้ำอยากเพียงพอแน่นอนส่วนแดดในหน้าฝนก็อาจจะมีช่วงที่มีแดดหุบบ้างแต่ก็แดดประเทศไทยมันไม่ขาดอยู่แน่นอนค่ะเพราะฉะนั้นช่วงหน้าฝนจึงเป็นช่วงที่เขาจะออกดอกเยอะสุดค่ะ สำหรับดอกม่วงสาหรีในการออกดอกเขาก็จะค่อยๆทยอยบานจนกระทั่งบานพร้อมกันทั้งช่อดอกม่วงสาหรีเขาจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆน,นะคะเมื่อเราไปดมอยู่ใกล้ๆเมื่อดอกโยกรยกลีบดอกก็จะค่อยๆล่วงหล่นไปค่ะแต่ ไม่นานคะ่ะทุกคนเขาก็จะมีดอกออกมารอบสองรอบสามรอบสี่ในช่อดอกเดิมนั่นเลคะค่ะข้อดีของดอกม่วงสาลีก็คือเขาจะไม่มีลูกคะ่ะไม่มีลูกแล้วดียังไงก็ดีตรงที่เขาไม่ต้องเสียพลังงานเสียอาหารไปกับการเลี้ยงดูลูกเขาคือพอออกดอกเสร็จ เขาก็ใช้เวลาในการสะสมอาหารแป๊บเดียวแล้วเขาก็สามารถออกดอกรุ่นต่อไปได้ค่ะส่วนหน้าแหลงทำยังไงเขาถึงจะยอมออกดอกเพราะว่าช่วงหน้าแหลงจะไม่ค่อยมีน้ำก็ให้ลดน้ำให้เขาบ่อยๆค่ะลดน้ำให้เขาเต็มที่ใส่ปุ๋ยให้เขาบ้างเดือนละครั้ง2เดือนครั้งแล้วเขาก็จะออกดอกให้เราได้ชื่นชม เหมือนกับฤดูฝนเลยค่ะแต่ว่าดอกจะไม่แน่นเท่าในฤดูฝนค่ะทุกคนนี่เลยเดี๋ยวให้ดูอันนี้อันนี้เป็นการบานรุ่นแรกค่ะบานรุ่นแรกของฤดูฝนช่อดอกก็จะแน่นๆหน่อยพอบานรุ่นถัดๆไปช่อดอกก็จะบางลงหน่อยแต่จำนวนของช่อดอกจะเยอะขึ้นค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาพูดถึงศัตรูของ ต้นม่วงสาลีกันค่ะต้นม่วงสาลีนี้จะไม่ค่อยมีศัตรูนะคะก็จะมีบ้างค่ะเป็นแมลงเล็กๆน้อยๆมากัดกินใบให้วาแหวงแต่ก็ไม่ถึงกับเป็นอันตรายต่อต้นม่วงสาลีแน่นอนค่ะทุกคนเขาสามารถงอกใบขึ้นมาใหม่ได้มาถึงดอกไม้สีม่วงชนิดที่สองค่ะอันนี้จะเรียกว่าแพงผวยฝรั่งค่ะเรียกได้ว่า เป็นดอกไม้ที่ออกดอกตลอดเวลาปลูกยังไงก็ไม่ตายคะ่ะทุกคนสำหรับใครที่คิดว่าตัวเองปลูกดอกไม้แล้วไม่เคยรอดแนะนำให้ปลูกต้นนี้เลยคะ่ะเพียงแค่ให้เขาได้รับแดดที่เพียงพอมีน้ำให้เขาบ้างแค่นั้นละคะ่ะทุกคนออกดอกตลอด ไม่ว่าจะเป็นฤดูร้อนฤดูฝนหรือฤดูหนาวก็ยังออกดอกค่ะและก็ยังมีสีสรรันให้เลือกหลายสีด้วยค่ะในนี้ก็จะมีด้วยกันทั้งสีขาวสีชมพูร,รวมทั้งสีม่วงด้วยค่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อแตกต่างระหว่างแพงพวยฝรั่งกับแพงพวยไทยกันดีกว่าค่ะ แพงพวยฝรั่งเขาก็จะมีดอกที่ใหญ่กว่าแพงพวยไทยค่ะและในหนึ่งดอกของแพงพวยฝรั่งเขาจะมีมากกว่า1สีอย่างที่เห็นนี่ก็จะมีสีชมพูผสมกับสีขาวนะคะตรงกลางๆจะเป็นสีขาวประมาณนี้ส่วนสีขาวก็จะมีตรงกลางเป็นสีชมพูประมาณนี้ค่ะ และข้อแตกต่างอีกอย่างหนึ่งก็คือส่วนของลำต้นค่ะแพงพวยฝรั่งเขาจะมีลำต้นสีเขียวส่วนแพงพวยไทยเขาจะมีลำต้นสีเขียวอมม่วงหรือสีเขียวอมแดงจะมีแซมแซมนิดๆค่ะตามข้อตามป้องหรือบางต้นก็จะม่วงทั้งต้นหรือแดงทั้งต้นนั่นแหละค่ะคือแพงพวยไทยส่วนแพงพวยฝรั่ง เขาก็จะมีสีเขียวค่ะสำหรับวิธีการปลูกวิธีการบำรุงรักษาสำหรับดอกแพงพวยก็จะไม่พูดเยอะเลยค่ะเรียกได้ว่าแค่เอาลงดินลดน้ำให้นิดหน่อยแค่นั้นละคะ่ะรับรองออกดอกให้ดูแน่นอนแล้วก็ดอกเยอะด้วยค่ะถือได้ว่าเป็นดอกไม้ที่เลี้ยงง่ายดอกเยอะ แล้วก็ไม่เรื่องมากเลยค่ะแนะนำสําหรับมือใหม่นะคะสําหรับแพงผวยฝรั่งเดี๋ยวเรามาดูที่ต้นถัดไปอันนี้ก็เลี้ยงง่ายเหมือนกันค่ะอันนี้คือดอกเทียนหยดค่ะเป็นไม้พุ่มขนาดกลางความสูงก็ไม่เยอะค่ะทุกคนก็แล้วแต่เรา เราจะตัดแต่งแต่ถ้าเกิดเราปล่อยไปเรื่อยๆก็สามารถสูงได้2เมตร3เมตรได้เช่นกัน <phen> ก็เป็นอีกต้นไม้ชนิดหนึ่งที่ไม่เรื่องมากแล้วก็สามารถออกดอกได้ตลอดเวลาค่ะลักษณะดอกของเขาก็จะเป็นสีม่วงเล็กๆประกอบกันเป็นชอ่อแล้วใน1ยอดหรือ1ช่อใหญ่ <S <S ก็จะประกอบจากช่อเล็กๆรวมกันค่ะ อันนี้ก็คือจะพูดยังไงดีล่ะเขาจะมีดอกติดต้นตลอดเวลาคะ่ะทุกคนก็แล้วแต่ว่าช่วงไหนจะออกดอกมากออกดอกน้อยแต่มีดอกให้ชมตลอดเวลาดอกของเขาก็จะมีลักษณะสีม่วงเป็นช่อเล็กๆอ่อนช้อยปาน ายช่อก็จะมีลักษณะของดอกเล็กๆออกไปเป็นแหลมๆค่ะลักษณะค่อนข้างดูสวยงามอ่อนหวานค่ะและนอกจากจะสวยงามอ่อนหวานแล้วเขายังมีกลิ่นหอมค่ะทุกคนลักษณะกลิ่นของต้นเทียนหยดนี่ก็จะลักษณะ เหมือนกับกลิ่นของเทียนอบขนมไทยคะ่ะทุกคนถ้าเกิดนึกไม่ออกจริงให้ลองไปดมขนมไทยดูคะ่ะนั่นแหละค่ะกลิ่นของดอกเทียนหยดแต่กลิ่นของเขาจะไม่หอมแรงเหมือนพวกดอกแก้วดอกมะลินะคะต้องเอาจมูกเข้าไปดมใกล้ๆถึงจะได้กลิ่นคือเรียกว่าเป็นกลิ่นที่ผ่อนคลายคล้ายๆกับ ดอกลาเวนเดอร์อะไรประมาณนั้นนะคะทุกคนแล้วสีของเขาก็จะคล้ายๆกันสำหรับต้นเทียนหยดนี้ก็คือการดูแลก็ไม่อะไรมากค่ะให้เขาได้รับแสงแดดแล้วก็มีน้ำบ้างแค่นั้นละคะ่ะเขาก็จะออกดอกให้เราอย่างนี้ตลอดเวลาเลยทุกคนแล้วดู ตอนกลางวันก็จะมีผีเสื้อมาดอมดมค่ะตอนเย็นๆก็จะเป็นผีเสื้อกลางคืนอย่างพวกนี้ค่ะก็เป็นผีเสื้อกลางคืนนะคะลักษณะของเขาลักษณะการบินลักษณะการดูดน้ำหวานจะคล้ายๆนกฮัมมิงเบิร์ดเลยค่ะทุกคนลองดูค่ะลองปลูกดูนี่ไม่ใช่เรื่องผิดปกตินะคะจะมีแบบนี้ทุกวันค่ะสำหรับตอนเช้าก็จะ เป็นพวกพึ่งพวกผีเสื้อเย็นเย็นมาก็จะเป็นผีเสื้อกลางคืนค่ะทุกคนอันนี้ก็เป็นผีเสื้อกลางคืนชนิดหนึ่งนะคะแต่ลักษณะการบินการดูดน้ําหวานของเขาจะคล้ายๆนกฮัมมิงเบิร์ดเลยยังไงก็ลองหามาปลูกดูค่ะทุกคนแล้วเราก็จะได้มีสวนพึ่งสวนผีเสื้อเอาไว้ชมเองที่บ้านของเราเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของดอกที่เขาจะเริ่มโรยๆแล้วค่ะแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ตัดเขาออกนะคะช่อด,ดอกของเขาสามารถยาวลงได้เป็นเมตรเลยค่ะทุกคนนี่เลยช่วงที่ออกดอกเยอะๆก็จะแทงช่อออกมาจนลากดินเลยแล้วมาถึงดอกสีม่วงชนิดที่สีค่ะอันนี้ เรียกสวยๆในภาษาไทยเขาก็จะเรียกฟ้าประทานพรค่ะก็จะมีด้วยกันหลายสีเท่าที่เห็นก็จะเป็นสีขาวสีชมพูและรวมทั้งสีม่วงค่ะบางคนก็จะเรียกว่าดอกต้อยติ่งฝรั่งค่ะก็นับเป็นดอกไม้อีกชนิดหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะเลี้ยงง่ายทนทายาทเรื่องน้ำไม่ต้องลดก็ได้ แต่ได้น้ำเมื่อไหร่พร้อมที่จะออกดอกเมื่อน,นั้นค่ะสำหรับลำต้นของเขาก็จะมีขนาดเล็กค่ะเล็กกว่าปากกาแล้วเขาก็จะออกดอกเป็นลักษณะคล้ายๆกลวยมีสีม่วงสีขาวสีชมพูก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกแบบไหนมาปลูกค่ะแต่สวยทุกแบบค่ะเอามาปลูกรวมกันก็ได้ แต่กิ่งก้านก็จะแก้งก้างหน่อยค่ะต้องขยันตัดแต่งเขาก็จะเป็นพุ่มสวยแนะนำให้ลองปลูกดูค่ะสำหรับคนที่ชอบสีม่วงเอาไปปลูกไว้ตรงไหนเขาก็รอดอยู่ตรงนั้นละค่ะลองดูนะคะแล้วก็มาถึงดอกไม้สีม่วงชนิดที่5แล้วค่ะและนี่ก็คือดอกนีออนค่ะเป็นดอกไม้ที่มีลักษณะสีสวยหวานน่าทนุถนอมค่ะ เจ้าต้นนี้เขาก็จะเป็นไม้พุ่มขนาดกลางความสูงก็ประมาณ2เมตรค่ะไม่เกินนี้สำหรับดอกนีออนนี่ก็ถือว่าเป็นไม้หน้าปลูกอีกชนิดหนึ่งค่ะเป็นไม้ที่ทรงพุ่มสวยใบสวยและดอกยังสวยอีกค่ะลักษณะทรงพุ่มเขาจะค่อนข้างแน่นสามารถตัดแต่งได้แล้ว กิ่งใบไม่แก้งกลางค่ะส่วนใบของเนออนใบของเขาก็จะมีลักษณะเป็นหยดน้ำสีจะค่อนข้างแปลกแทบจะเป็นสีขาวเลยค่ะใบของเขาก็จะเป็นสีเขียวอมเทาแล้วก็อมขาวมีขนนุ่มนิ่มขึ้นคล้ายๆกับมหยีค่ะ สำหรับการขยายพันธุ์ก็ไม่ยากค่ะใช้วิธีการตอนกิ่งได้ชํำกิ่งได้ชํำยอดได้ขยายพันธุ์นี่ง่ายมากเลยส่วนการดูแลรักษาก็ยิ่งง่ายค่ะทุกคนแค่ปลูกให้เขาได้โดนแดดบ้างรดน้ำให้เขาบ้างรับรองออกดอกบ่อยค่ะเดือนละสองครั้งสามครั้งนี่ได้เลยค่ะ แล้วต้นนีออนนี้เขาก็จะออกดอกโดยไม่เลือกฤดูค่ะคือจะออกดอกได้ทั้งฤดูฝนฤดูร้อนส่วนฤดูที่ออกดอกน้อยสุดก็เห็นจะเป็นฤดูหนาวนี่แหละค่ะแต่ไม่ต้องห่วงค่ะทุกคนฤดูหนาวในประเทศไทยมีไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์ค่ะเพราะฉะนั้นปลูกไปเลยค่ะออกดอกทั้งปีแน่นอนค่ะสำหรับต้นนีออน เอาล่ะคะ่ะทุกคนวันนี้ก็ได้นําดอกไม้สีม่วงทั้ง5้ชนิดที่ปลูกไว้ที่บ้านแล้วก็ออกดอกบ่อยออกดอกดีออกดอก,ดออก,ดอกแน่นตลอดทั้งปีมาฝากทุกคนยังไงถ้าเกิดนึกชอบต้นไม้ชนิดไหนย,ยังไงก็ลองหามาปลูกกันได้คะ่ะทุกคนและสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีคะ่ะ